สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนะครับพบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับหรือว่า โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกจะเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตซูมหน่อยนะครับ อ่าจะเป็นพระผงรูปเหมือน อ่าองค์นี้จะเป็นรูปเหมือนของ อ่าหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับแต่แต่แต่องค์นี้ก็เนื้อกระเทาะออกไปนะครับ ก็จะมี หลวงพ่อวัด ปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนี่ยแต่ชื่อเต็ม ถ้าไม่กระเทาะออกนะครับชื่อจะประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อวัดมะขามเฒ่านะครับ นี่นะครับจะมีชื่ออยู่ตรงนี้นะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับก็จะมีโรยแร่โรยอะไรนะครับ องค์นี้จะ เป็นของวัดปราสาทบุญญาวาสนะเป็นเป็นรูปเหมือนนะครับปีศูนย์ ศูนย์หกนะครับ ก็ผสมผสม มวลสารเก่านะครับ นี่ องค์นี้ก็สภาพกระเทาะตรงนี้ออกไปหน่อยนะครับ เนี่ยว่าพอดี <coughs> ไปแก้กล้องมาแล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยก็จะมีมวลสารเก่าแล้วก็มี ผงตะไบ ผงแร่นะครับ เนี่ย ขาวๆนั่นก็คือผง สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่นะ นี่ครับ ขาวๆนี้ผงเก่าบางขุนพรหมนะครับนี่ครับขาวๆขุ่นๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยเป็นรูอยู่นะฮะ ใต้ฐานนะครับ องค์นี้เปิดตามสภาพนะครับ เอานี้เอาสามร้อยบาทนะครับก็เทาะออกไปตรงนี้นะครับเอาไว้ดูเนื้อหาได้นะครับ รูปเหมือน หลวงปู่สุขนะครับวัด ป่าคอมะขามเฒ่านะแต่อันนี้เขาจะเขียนว่าหลวงพ่อวัดมะขามเฒ่านะครับ สามร้อยบาทครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ อองค์ถัดไปนี้เป็น รูปเหมือนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับอันนี้สภาพใช้มาครับ เปิดหน้าหลังอะ อันนี้ก็จะมี รอยยันอยู่นะครับเห็นตรงนี้นะครับรอยยันอยู่นะ บางๆนะครับ อันนี้เนื้อหาหนึกนุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวส่องเนื้อหาดูนะครับ นี่ครับ ผิวเปิดเลยนะครับเห็นเนื้อในนะ อันนี้ก็จะเป็นผิวเดิมอย่างนี้นะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับ อันนี้เป็นรอยดินสอที่เขาขูด เลี่ยมนะครับขูดวัดเลี่ยมนะฮะ ดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นรอยยันนะครับเป็นร่องๆนะครับ เนี่ยครับ ยันของหลวงปู่เผือกนะครับ เนี่ย เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ องค์นี้เปิดไปที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เผื่อใครชอบเนื้อหาเก่านะครับ ผงรูปเหมือนหลวงปู่เผือกนะครับน่าจะเป็นยุคแรกๆนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชมองค์ถัดไปนะครับ องค์นั้นเป็นพระเป็นพระกล่องนะครับ เนี่ยอยู่ในกล่องกล่องเดิมของท่านเลยนะ อันนี้จะเป็นสมเด็จ วัดเกตชัยโยนะครับรุ่นประวัติศาสตร์นะครับอันนี้ก็ ตัวหนังสือล้างออกมานะ อนุสรณ์สองร้อยปีนะครับสมเด็จพระจารย์โตนะครับ อันนี้ประมาณปีสามหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นห้าชั้นเสียนแหลมนะครับ เนี่ย เนื้อขาวเลยนะครับด้านหลังก็จะปั๊มตา <coughs> ตายางวัดเกตชัยโยนะอันนี้อ่านว่าวัดเกตชัยโยนะครับ เนี่ย ราคาพร้อมกล่องนะครับตอนนี้กล่องเดิมๆนะฮะ เอาสองร้อยบาทแล้วกันครับสองร้อยบาทนะครับเพราะกล่องไม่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 ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะ สภาพแบบผ่านมาผ่านกัน เก็บมาไม่ดีนะครับ สองร้อยบาทนะครับ นี่มีตาทับนะวัดเกตชัยโยนะครับวรวิหารนะครับ วัดชัยโยนะวรวิหารนะครับ นี่ครับ สนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ อ่าอีกองค์เป็นสมเด็จปกโพนะครับ อ่ารุ่นเสาห้า รุ่นเงินล้านนะครับ สมเด็จปกโพวัดชิโนรสนะครับ นี่ครับสมเด็จของท่านเหมือนคล้ายๆของ หลวงปู่หินวัดระฆังเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะขวัญไทยนะมีเบอร์โทรด้วยนะครับ โอ้เบอร์โทรนี่ <laughs> ยังไม่มีตัวนำหน้าเลขศูนย์เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ของวัดวัดชิโนรสนะครับปกโพฐานแซมนะครับ องค์นี้ก็เอาเท่าของมาแล้วนะครับเอาสองร้อยบาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระเครื่องเกจินะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ